ปราจีนบุรี เปิดโครงการเยาวชนจิตอาสาเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่อุทยานแห่งชาติทับลาน ตำบลบุพราหมณ์ อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ ประธานกรรมการมูลนิธิพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการเยาวชนจิตอาสาเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยมีนายอรรถพล เจริญชันษา อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เป็นผู้กล่าวต้อนรับ โครงการเยาวชนจิตอาสาเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัด ส่วนราชการ เจ้าหน้าที่อนุรักษ์ ครู นักเรียน บริษัทห้างร้านให้การต้อนรับ โครงการเยาวชนจิตอาสาเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้จัดกิจกรรมขึ้นเพื่อสร้างแหล่งน้ำแหล่งอาหารของสัตว์ป่า โดยการสร้างกระทะน้ำ โป่งเทียม ปลูกพืชอาหารสัตว์ ติดตั้งกล้อง NCAPS เพื่อติดตามการใช้ประโยชน์ของสัตว์ป่าและเฝ้าระวังการบุกรุกพื้นที่บริเวณแนวเชื่อมต่อผืนป่า ในช่วงสะพานยกระดับกิโลเมตรที่ 41 ถึง 45 รวมไปถึงการสำรวจร่องรอยสัตว์ป่าที่มาใช้ประโยชน์บริเวณแนวเชื่อมต่อผืนป่า โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรม 200 คน โดยโครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์ดังนี้ค่ะ 1. เพื่อให้เยาวชนได้ร่วมกิจกรรม เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความจงรักภักดี ผ่านกิจกรรมเยาวชนจิตอาสาเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม 2. เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐ เอกชนและประชาชน เล็งเห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม 3. เพื่อสร้างเยาวชนเครือข่าย เยาวชนจิตอาสาในโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้กว้างขวางและเป็นรูปแบบ 4. เพื่อส่งเสริมการปลูกจิตสำนึกของเยาวชน ในการปกป้องดูแลทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าให้คงควรอยู่คู่ผืนป่าต่อไป จากนั้นได้มอบกล้อง NCAPS ให้กับทางอุทยานแห่งชาติทับลาน และมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับนักเรียนที่ร่วมกิจกรรม รวมถึงได้ร่วมปลูกต้นไม้ที่หน้าสนามหญ้าในอุทยานอีกด้วยค่ะ ทองสุข สิงห์พิมพ์ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน